เธอจ๋า เรามาพบกัน เธอกับฉันสวัสดี สวัสดีเธอจ๋า เรามาพบกัน
เธอกับฉันสวัสดี
ไหนชูมือเธอสิเธอท่าไหน เธอ ยกได้แค่ไหนคะเธอ ถ้ายกไม่ถึงไหล่ติด ไหนที่ไหนไหล่ติดเดี๋ยวบอกบอกไหมคะบอกคณะกรรมการนะ ไหล่ติดไหล่บริหารที่โค้งนะคะเธอจ๋าเรามาพบกันเธอกับฉันเธอกับฉันอยู่ไหน เธอกับฉันอยู่ไหน อ่าเธอกับฉันอยู่นี่สวัสดีอันนี้คือฝึกความจำ การเรียนแบบขั้นตอนยังได้อยู่กับผู้สูงวัยใช่ไหมคะ ต่อไปอ้าวพร้อมเลยเร็วเลย สวัสดี
ดีเธอจ้าเรามาพบกันเธอกับฉันสวัสดี
ออกกำลัง ไม่ใช่
จับใจ ร้องไทย ร้องกันไปพระเมาทนใจ รำทำเพลง กำลัง รำทำเพลงให้ขึ้นเพลงเพลงจับใจ ร้องกันไปเลยร้องกันไทยเราเพลินใจและร้องลำทำเพลง
ได้ยังคะ